ตำนานบทใหม่นาทีผีน้อยไลฟ์สดเจอรถยนต์แปลกๆมาจอดหน้าร้านถาม FC รู้ไหมรถอะไรสรุปเป็นตม.มารวบคาบ้านวิ่งหนีไปซ่อนก็ไม่รอดข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูแรงงานผิดกฎหมายที่ลักลอบไปทำเงินที่ต่างประเทศค่ะหรือที่เราเรียกติดปากว่าผีน้อยนะคะซึ่งก็กลายเป็นอาชีพที่หลายๆคนเปิดเผยมากขึ้นค่ะหลายครั้งเรามักจะเห็นบรรดาผีน้อยกลายเป็นคนดังในโซเชียลนะคะมีผู้ติดตามมีแฟนคลับบางคนออกมาเล่าวิธีการทำผิดกฎหมายแบบไม่เกรงกลัวด้วยค่ะและยังแนะนำให้คนทำตามกลายเป็นขบวนการที่ทำให้ประเทศเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะล่าสุดมีคลิปวิดีโอไลฟ์สดของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งค่ะได้กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกโซเชียลเลยทีเดียวโดยหญิงรายนี้นะคะเธออาศัยและทำงานอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ค่ะเธอได้ตั้งกล้องไลฟ์สดหลังเจอรถตู้หน้าตาไม่คุ้นจอดอยู่บริเวณหน้าร้านที่เธอทำงานอยู่นะคะโดยเธอได้พูดคุยกับคนในไลฟ์เป็นภาษาอีสานว่าเป็นรถที่น่าสงสัยมาแต่เช้ารถตม.หรือเปล่าเนี่ยหรือรถมารับคนงานแถวนี้ไม่เคยเห็นเลย FC ช่วยดูหน่อยรถอะไรก็ไม่รู้ไลฟ์สดให้ช่วยดูใครเคยเห็นทะเบียนแบบนี้บ้างรถอะไรมาจอดอยู่หน้าบ้านแม่คอมเมนต์มาหน่อยก่อนคนบนรถตู้จะรู้ตัวแล้วดับเครื่องไปนะคะจากนั้นก็มีรถยนต์คันหนึ่งขับเข้ามาถามอะไรบางอย่างกับเธอบังรถตู้ข้างหลังไว้เธอจึงเดินกลับเข้ามาในร้านค้าแล้วบอกให้ลูกน้องออกไปดูค่ะต่อมาชาวเน็ตคนหนึ่งคอมเมนต์ถามทะเบียนรถนะคะบอกว่าทะเบียนนี้หรือไม่ปรากฏว่าเป็นเลขตามที่คนคอมเมนต์ถามเลยค่ะเธอจึงถามว่าแล้วเป็นรถอะไรบอกหน่อยก่อนเธอจะเริ่มรู้ตัวว่าน่าจะเป็นรถตม.จริงๆค่ะเธอจึงนำภาพมาคลุมกล้องเอาไว้แล้วพยายามวิ่งหนีไปหลบนะคะจากนั้นภาพในกล้องก็มืดลงค่ะและก็ได้ยินเสียงเหมือนว่าเธอกำลังพยายามหลบซ่อนตัวแต่ก็ไม่พ้นนะคะสุดท้ายเธอก็ถูกจับขึ้นรถไปค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ